สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์ม มีท่านผู้ชมถามเข้ามากันเยอะนะคะว่าการตัดปอกเข็มทำยังไงนะคะ เพราะว่าเราเป็นการ save อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะคะ เป็นเข็มที่ใช้ของกับคนนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาเข็มกับแพะมานะคะ เข็มมันจะมีเป็นแบบนี้นะคะ เข็ม
มีปอก
แล้วมันจะมีปอกตรงนี้ค่ะ ทางเราเรียกว่าปอกเข็มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ที่มาปิดเข็มเนี่ยค่ะ
เรียกว่าปอก
เนี่ย เราก็เลยเรียกว่าปอกเข็มนะคะ ทีนี้เราจะตัดเพราะว่าแพะ หนังบางนะคะ หนังค่อนข้างจะบาง ทีนี้เวลาเราจะฉีดใต้ผิวหนังใต้ผิวหนังไม่มีปัญหานะคะ มันจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ
เข้า
เข้ากล้ามเนื้อเราก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะ
มีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
เราเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ลืมนะคะ อันนี้อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้คัตเตอร์นะคะ มีคัตเตอร์ บางคนไม่มั่นใจก็จะใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ
วัดระดับ
วัดระดับเราตัดให้เข็มเจอแค่ที่ครึ่งนิ้วนะคะ นี่นะคะ ครึ่งนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ครึ่งนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะคะ
มีคัตเตอร์หั่น
นี่นะคะ คัตเตอร์เราก็จะใช้ประมาณนี้ เพื่อป้องกันเวลาเราฉีดแพะนะคะ บางครั้งแพะมันดิ้นแรงนะคะ ถ้าเกิดบางคนจะใช้เข็มยาวมาก มันจะทิ่มเข้าไปโดนกระดูกแพะเราจะรู้สึกเลยนะคะ แพะจะเจ็บมาก หรือบางตัวนะคะ มันดิ้นแล้วทีนี้เข็มเราปักเข้าไปเข็มมันจะบาดเนื้อนะคะ
บาดเป็นเลือดอะไรเงี้ย
บาดเนื้อให้แพะของเราบาดเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราทำง่ายๆนะคะ บางครั้งเราไปซื้อเข็มมันยาวนะคะ เข็มมันยาวเกินไปนะคะ อุ้ยทำไมปาดยากจังเลยวะ
วางไว้พื้นนั่นแหละ
นี่นะคะ
มองให้ขึ้นเลย
คัตเตอร์ไม่คมนะคะ เราใช้มีดทำครัวก็ได้นะคะ
ใส่
มีดอันไหนก็ได้ อุ้ยทำไมมันแข็งจังเลย
วางไว้พื้นนะ
ของคนมันแข็งอยู่แล้วล่ะ
นี่นะคะ นี่ เราหั่นออกแล้วนะคะ จะประมาณนี้
แล้ว
นี่เรามาใส่เข็มดูนะคะ อันนี้มันเป็นเข็มคนนะคะ สาธิตเฉยๆนะคะ เข็มแพะมันจะสั้นกว่านี้เรา เพราะว่าทางเราซื้อได้ที่ความยาว1นิ้วนะคะ แต่ทีนี้เราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อเราใช้ที่ครึ่งนิ้วนี่นะคะ ประมาณนี้
ใส่
นี่เห็นไหม
สลิงโชว์ด้วย
เห็นไหมคะเนี่ย มันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ
เอาใส่สลิงโชว์
แล้วอันนี้ก็จะใช้สลิงแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ค่ะ หมุนแน่นๆ สมมติในนี้เราก็ เร่งเอายาดูดเอายาใช่ไหมคะ อันนี้เราฉีด อันนี้เราก็ทิ่มตรงๆเลยนะคะ สมมุติแพะนะคะ เราก็ทิ่มตรงๆเข้าไป
เข้ากันเลย
นี่ตัวนี้จะฉีดเข้ากล้ามเนื้อ เป็นการ save แพะ เราทิ่มเข้าไปตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ ตรงที่กล้ามเนื้อเยอะๆก็จะเป็นตรงสะโพกแพะนะคะ
ต้นคอ
แล้วก็ คนส่วนมากคนที่ฉีดก็จะฉีดแถวต้นคอนะคะ ต้นคอของแพะนะคะ แล้วก็ใต้ผิวหนังนี่เราจะใช้แบบนี้ก็ได้เราก็ทิ่มเข้าไปแต่เราทิ่มเฉียงๆนะคะไม่ได้ทิ่มตรงแบบนี้ทิ่มตรงมันจะโดนกล้ามเนื้อสมมติยาตัวไหนที่ฉีด ผิวหนังเราก็ทิ่มเฉียงเฉียงเฉียง45 องศาก็ได้นะคะหรือบางคนจะใช้วิธีดึงหนังแพะขึ้นมาค่ะ ดึงหนังแพะแล้วก็ทิ่มเข้าไปนี่ก็ง่ายดีนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะคะ ถ้าบริเวณที่ฉีดยาใต้ผิวหนังที่ดีที่สุดก็จะเป็นบริเวณหลังขาหน้านะคะหลังขาหน้าลองดึงดูนะคะมันจะยืดหยุ่นสูงมากเราจะทิ่มเข้าไปได้เยอะ
เลื่อน
แล้ว
ยาวจะเดินเลย
ยาก็จะออกฤทธิ์ได้ดีเพราะว่าตรงไหน ที่เขาเคลื่อนไหวเยอะที่สุดยาก็จะออกฤทธิ์ดีแล้วมันจะมีความยืดหยุ่นมากนะคะผิวหนังเราลองดึงดูนะคะ หรือจะใช้ต้นคอนะคะต้นคอนี่แพะก็จะดิ้นบ่อยอะไรบ่อย ตัวยาจะออกฤทธิ์ดีนะคะที่เราใช้นะคะพวกใต้ผิวหนัง
นี่ก็มาสอน เทคนิคด้วย
อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับ
ไปประหยัดเงินนะ
การตัดเข็มเนี่ยค่ะ
ตัดปอก
นี่นะคะตัดปอกเข็มทางเราเรียกว่าตัดปอกเข็มนะคะมีท่านผู้ชมหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าตัดปอกเข็มทำยังไงขอร้องให้เราสาธิตให้ดูอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะเพราะว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันกลางคืนนะคะเห็นนะคะ เราก็ตัด อันนี้แหละค่ะที่เราเรียกที่ว่าหุ้มเข็มอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัดให้ได้ครึ่งครึ่งนะคะครึ่ง
ครึ่งนิ้ว
นิ้วนะคะความยาวเข็มตัวนี้ค่ะจากนี่จากเข็มลงมาเนี่ยค่ะให้ได้ครึ่งนิ้ว
คลิปนี้พอ
เข็มมันยาว1 นิ้วใช่ไหมคะเนี่ยเราครึ่งนิ้วค่ะ
ใครสงสัยยังไงคอมเมนต์มา ใครสงสัย
ถ้ายังไง มีปัญหาหรือว่าสงสัยในการทำคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากคลิปฝากคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสงสัยตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ค่ะคลิปนี้เราก็
ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ
รีบไปรีบไปรีบไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ